สวัสดีครับ ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดฟุตบอลเมืองไทยลีกครับนำท่านไปที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมชมเกมระหว่างชลบุรี เอฟ ซี ครับเปิดบ้านพบกับโปลิสเทโรวันนี้มีคุณภัทรพรหมเมธและผมจารุวัฒน์พลิบไหวเป็นทีมผู้บรรยายครับ เกมกลางสัปดาห์ครับของฟุตบอล เมืองไทยลีกครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับชลบุรีเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวา เริ่มมาก็จะใช้บอลยาวเลยครับได้เลยครับมงเช็ดลูกนี้ก็ไม่มีอะไร ต้องย้อนกลับมาใหม่ชวัตให้วันเดอร์มีอ้อมหลังไปด้วยครับวันเดอร์เข้าขวาข้างถนัดแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเซฟได้ครับได้ออกแรงเซฟตั้งแต่สี่สิบหกวินาทีแรกเลยครับอนิพงศ์
ตั้งแต่ช่วงนาทีแรกนะครับได้โอกาสกดยิงลูกนี้ครับแต่ว่าอนิพงษ์นะปัดทิ้งออกไปได้
หาแล้วครับคูดักโปได้จี้เขาหาก่อนครับคูดักโปมีโอกาสเข้าขวาแต่ว่ามุมมันเหลือน้อยต้องเปิดเข้ากลางโอ้โหจะเปลี่ยนทางเอออเมดอัตวานครับจังหวะนี้ทำอะไรไม่ได้
จะใช้สปีดหนีมาตรงนี้ครับเนี่ยครับ
ได้คลองบอลลุยมาอีกครั้งหนึ่งครับอเมดอัตวาน อัตวานพามาเองครับพื้นที่มีแล้วไหลมาสวยด้วยครับกูดักโปล็อกแล้วบอลยังได้อยู่เปิดมาแล้วโอ้โหนำเลยครับหนึ่งต่อศูนย์นะโปลิสเทโรครับได้ประตูออกนำจากอเมดอัตวาน
เป็นลูกที่สี่ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับโอ้โหจบได้เฉียบขาดมากครับอาเมดอัตวาร์ มุมนี้แหละครับนี่โดนขวาแล้วโอ้โหหมุนมาไม่เจอบอลครับทรงชัย คือถ้าหมุนมาเจอบอลก่อนก็มีโอกาสจะสกัดได้เหมือนกันแหละครับแต่ว่าเนี่ยเขาหมุนมาไม่เห็นบอลนะครับโอ้โหกลายเป็นว่าคูดักโปก็เปิดกลับมาให้กับอาวาสยิงเข้าไปแบบไม่ยากเท่าไหร่เล่นกันแค่สองคนนะครับแค่อาวาสกับคูดักโป
ปล่อยให้ธนเศรษฐ์ทุ่มครับ จังหวะลูกนี้ต้องคืนซ้ายและกดโอ้โหหลุดไปครับอู้เข้าซ้ายแค่ถนัดของชวัตแล้วนะครับแต่ว่าซัดลูกนี้ไม่ตรง
โอกาสลุ้นครั้งที่สองของชลบุรีแล้วครับยิงไม่ต้องจับเลยแต่ว่าหลังจากเสียประตูไปก่อน
เปิดมาลูกนี้ได้โขกย้อนเรียบร้อยเลยครับหนึ่งต่อหนึ่งครับโอ้โหไดเลมงลูกนี้เนี่ยตีเสมอกับชลบุรีได้สำเร็จแล้ว
โอ้โหเฮลั่นสนามชลบุรีไดกินสเตเดียมเลยครับคือบอลที่เดเลโขกนี่เราเห็น วิถีทางนี่ย้อยเข้าประตูอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็อนิพงศ์นี่พุ่งเซฟไม่ถึง ได้ประตูตีเสมอก็กลับมาเท่ากันใช้เวลาไม่นานครับบุรีก็ดูเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับจังหวะเทคตัวนะโอ้โห คือทางฝั่งของโปลิสเทโรอย่าง ลิกฟักเบนี่ไม่ได้กระโดดด้วยครับ มีสองคนเลยนะครับทั้งอามาดูอัตตาร่าและก็เดเล โอ้ย้อนทางเข้าไป
คุณ ให้มาสวยเลยครับชันรงค์แล้วซ้ายมีขอบอลอยู่ดึงจังหวะรอซ้ายสุดแล้วก็ให้กิติพงศ์กิติพงศ์แตะจังหวะแรกแล้วมองหาเพื่อนตรงกลางลูกนี้ลองซัดเองฉลับเรียบร้อยครับสองต่อหนึ่งครับชลบุรีขึ้นนำแล้ว
โอ้นี่หลังจากได้ประตูตีเสมอไม่นานนะครับตอนนี้พลิกแซงเฉยเลยครับจากลูกยิงของกิติพงษ์แสนสนิท โอ้โหสะใจสุดๆเลยครับ นี่กองเชียร์เพิ่งจะได้เฮจากลูกตีเสมอของเดเลไปไม่นานก่อนหน้านี้ครับตบมือให้ลูกทีมเลยครับโค้ชวังธวัชชัย โอ้แบบนี้นี่มีโอกาสทำเข้าประตูตัวเองนะครับ รีซ็อกเบ บอลโดนเขาเป็นคนสุดท้ายแหละครับโอ้แต่ถ้าผ่านเขามานี่อามาดูอตาร่ากับธนเศรษฐ์ก็รออยู่นะครับเสาไกล
ย้อนคืนกลับมาอีกทีหนึ่งวราวุธ ให้อาเมดอัดวาร์ดไหลมาแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับสงครามสมุทรครับบอกว่าลูกนี้น่าจะฉลับ ไหลย้อนคืนกลับมาชานรงค์ชานรงค์เข้าซ้ายหักข้อมาลูกนี้สวยครับวันเดอร์วันเดอร์ก้มหน้าแล้วกดลูกนี้ตรงตัวหัวทิ้งก่อนเลยครับจังหวะสุดท้าย
ได้ควบขึ้นมาครับรัชตะ เปิดตบเข้ามาตรงกลางนะครับให้กับชานรงค์แล้วก็หักข้อคืนกลับมาให้กับวันเดอร์ลุยส์จับจังหวะแรกแล้วอัดเลยครับด้วยขวา
ซ้ายขยับเติมมาแต่ว่าชวัตครับกลับมาที่ธนาเศรษฐ์เอาละครับธนาเศรษฐ์ได้เปิดเลยครับแล้วก็ได้โขกด้วยโอ้โหเนี่ยอะไรครับหาโอกาสเปิดอยู่หลายครั้งครับแต่ว่าไม่มีแดเลอยู่ข้างในครับพอแดเลอยู่ข้างในนั้นลงศีรษะเลยครับแต่คราวนี้โหม่งไม่ตรงโอกาสของโปลิสเทโรท้ายครึ่งเวลาแรกโยนมาน่ากลัวด้วยได้สะบัดโหม่งลูกนี้ก็โด่งข้ามคานครับ
ก็ยังคงเป็นเป้าหลักของทีมอยู่เสมอนะครับคุณดักโป
สัมพันธ์ล็อกแต่ว่าโดนซ้อนไว้ธนเศรษฐ์ดักสบายแล้วผู้สินก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกไปเลยครับชลบุรีครับนำโปลิสเทโรอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ ชลบุรีก็เน้น ลงไปคุมพื้นที่กันอะไรครับแล้วดีต่อมาลูกนี้สวยเลยครับจังหวะสอดมาแล้วก็ลองยิงอ่ะเปิดมาโล่งๆมีโอกาสได้แปรโอ้โหหลุดออกไปครับสพล
โอ้โหถือว่าน่าผิดหวังนะครับสพล
ขอเองเลยครับวันเดอร์แล้วตัวสอดมามีสอง ขวาสุดก็เติมครับรัชตะตักโด่งมาลูกนี้ธนเศรษฐ์จับบอลโดนชนผู้สินเป่าแบบนี้ก็จุดโทษแล้วครับโอ้โห แม่ลูกนี้พรวดไปหน่อยครับจังหวะของตัวสำรองอย่างเอสซาดี้นะครับก็ไปชนใส่ธนาเศรษฐ์เลยครับ
หยอดมานี่ไม่ล้ำหน้าแน่นอนแหละครับ อยู่ที่ว่าจะรุนแรงพอที่จะเป็นจุดโทษหรือเปล่าแต่ว่าผู้ตัดสินคุณนาทีนี่ไม่ลังเลนะครับมาเป่าฟาวให้ตั้งแต่ทีแรกแล้ว เข้าพรวดไปนิดนึงอาจจะไม่ได้ถึงกับทำฟาวรุนแรงมากนะ
ทำสมาธิก่อนครับไดเล วิ่งเข้ามาแล้วโอ้โห ยิงลูกนี้นี่นิ่มๆแต่ว่าเฉียบขาดจริงๆนะครับไปเข้ามุมแทบจะสามเหลี่ยมเลยครับสามประตูต่อหนึ่งแล้วครับ
นาทีหกสิบห้าครับชลบุรีก็หนีไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็เดเลก็มีลุ้นแฮตทริกนะครับในเกมนี้ ดูจุดโทษตรงนี้ คือไม่ได้ถึงกับอัดแรงนะครับแต่ว่าทิศทางนี่มัน perfect มากครับอันนี้คงพุ่งถูกทางแต่ว่าก็ไม่ถึงบอลแล้วครับ
สงครามสมุทรฝากก่อน หนึ่งสอง กับเวียนาลองซัดลูกนิดไม่ตรงครับสงครามสมุทร
ก็กลายเป็นคนที่ได้โอกาสจบมากที่สุดของทีมนะครับ
แปะให้วันเดอร์ชวัตจะ หนึ่งสอง กิติพงษ์ให้มาแดเลแดเล เล่นกับชวัตวันเดอร์ไม่ยิงครับแล้วก็โอ้โหยิงก็ยังติดบล็อกมงก็ยังเคลียร์จากเส้นเข้าไปไหม ฟ้องอยู่ผู้ตัดสินว่าไง แบบนี้ไม่อ้าวได้ประตูครับโอ้โหนี่ครับสัญญาณมือมาแล้วครับเข้าไปแล้วนะครับสี่ต่อหนึ่งครับสำหรับชลบุรี
ก็เป็นประตูของวันเดอร์ลุยส์ซึ่งเขาน่ะพยายามจะยิงประตูส่วนตัวมาตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกแล้วครับแต่ว่าทางฝั่งผู้เล่นโปลิสเทโรไม่พอใจดูมุมนี้น่าจะเห็นชัดแล้วครับว่าบอลเข้าไปหรือยังนี่แตะเอาชัวร์เลยนะครับวันเดอร์ลุยส์แตะทีแรกนี่หลอกผู้เล่นโปลิสเทโรไปได้สองคนจังหวะโหม่งตรงนี้ครับ มีสัญญาณจากผู้ช่วยผู้ตัดสินแล้วนะครับว่าบอลข้ามเส้นเข้าไปทั้งใบแล้ว
แต่ วี เอ อาร์ ก็สามารถเช็คได้นะครับมุมที่เราดูเมื่อสักครู่มันไม่ชัดนะครับแต่ว่า วี เอ อาร์ นี่จะมีมุมที่ เหมือนเป็นโกลายแหละครับที่จะเห็นในระนาบเดียวกับเส้นประตูนะครับ ธนเศรษฐ์ครับ ธนเศรษฐ์เปิดมาลูกนี้ได้โขกด้วยอย่างบินไปรับทันครับอนิพงศ์
ลูกโหม่งของควอนแดฮีครับ
เปิดมาเสาแรกมงแล้วโอ้โหจังหวะนี้นี่ เหมือนโดนไม่ดีด้วยนะจังหวะมงแดเล <laughs> นอนขวางโดน เตะอัดออกเลยครับ
โอ้เกือบได้ลูกห้าครับชลบุรี
อ้าวโดนแย่งมาตรงนี้หลุดเดียวแล้วครับเราก็เอาโดนชนด้านหลังหรือเปล่าเป่าจุดโทษเลยครับผู้ตัดสินโอ้โหนี่บอล สี่สอง แต่ว่าช่วงท้ายก็มุ่งมั่นที่จะเอาประตูเพิ่มแล้วครับสำหรับโปลิศเทโรครับ
นี่ เข้ามาแย่งบอลได้นะครับแล้วก็โดนดึงจากด้านหลังครับรัฐภูมิ
ผู้ตัดสินให้สัญญาณแล้วครับ เวียนาวิ่งเข้ามาแล้วโอ้โหชิปนิ่มๆเลยครับไล่มาครับสองต่อสี่ครับเวียนา
ถือว่าเป็นสปิริตที่ดีของโปลิสเทโรนะครับแม้ว่าสกอร์จะตามขาด ยิงได้เฉียบขาดครับ เรนโดเวียนาที่พอนพคุณล้มไปนี่ก็หมดสิทธิ์เซฟแล้วครับ
ก็ด้วยความที่ความกดดันมันน้อยด้วยนะครับ มองข้างบน ล็อกเล่นเองครับกิติพงศ์กิติพงศ์ยังคลองได้โดนไล่หวดเลยครับโอ้โหได้ฟาว
คึกจริงๆครับพยายามจะเข้ามาตัดบอลครับภูมิ
แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปเลยครับโอ้โหชลบุรีครับเอาชนะโปลิศเทโรไปสี่ประตูต่อสองครับ